สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเอสนะครับ ก็ปีนี้อายุประมาณ 31 ปีนี้นะครับ
ครับมีปัญหาสุขภาพด้านไหนบ้างเอ่ย
ก็ตอนนี้ก็จะมี สุขภาพเกี่ยวกับด้านเรื่องของลำไส้เนาะ ครับ
คือเป็นลำไส้
เป็นลำไส้อักเสบ
อักเสบเกิดจากเหตุสาเหตุจากอะไรพอจะทราบไหมครับ
ใช่ ก็ เกิดจากการกินเผ็ดมากๆ กินอาหารรสจัด แล้วก็กินของเกี่ยวกับเรื่องของเป๊ปซี่อะไรเงี้ย พวกเบียร์อะไรเงี้ย ของที่มันมีกรด
เครื่องดื่มที่เป็นกรดต่างๆถูกไหมครับซึ่งถ้าเป็นลำไส้อักเสบเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตเอสยังไงบ้างครับ
ใช่ครับใช่ ถ้าถามว่าส่งผลต่อชีวิตผมยังไงบ้างก็มันก็ค่อนข้างที่จะ ส่งผลเยอะเลย เพราะว่า เราจะทานอะไร มากไม่ได้ ต้องทานอาหารตรงเวลาอือฮึเพราะว่าถ้าไม่ทานอาหารตรงเวลามันจะค่อนข้างที่จะเป็นกรดอะครับ อืมทำให้เราปวดท้องได้อืมง่ายกว่าปกติแล้วก็ ทานเหล้า ทานเบียร์ไม่ค่อยได้อืม ครับ
ได้ข่าวว่ามีปัญหาเรื่องขับถ่ายด้วย
ใช่ครับใช่
ยังไงเอ่ย
ปกติถ้าผมทานเบียร์ไปเนาะ ผมจะมีอาการเรื่องของแบบ อุจจาระเป็นเลือดเลยอะเออ เป็นเลือดเลย ก่อนหน้านี้อือฮึ
โอเคแล้วก็หลังจากที่ทาน VNU ไปอะครับ
ครับ VNU หลังจากทาน VNU ตัวนี้อือฮึอาการที่แบบ เข้าห้องน้ำน่ะเออมันดีขึ้น ปกติผมกินเหล้ากินเบียร์
คือไม่ใช่เรื่องของการขับถ่ายง่ายขึ้นแต่เป็นเรื่องของ
ใช่ครับ
ความเจ็บปวดในการถ่ายหายไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับดีขึ้น คือเลือดที่เคยมีก็ไม่มีถ้าผมกินเบียร์นะ อะฮะ
อาครับ
ถ้าผมกินเบียร์เลือดก็จะไม่มี อืม
ก็คืออาการปวดท้องก็
ใช่ทุเลาลงใช่
ปวดแสบปวดอะไรก็ โอเคใช้ระยะเวลานานไหมครับในการทานตัวนี้ถึงจะเกิดผลลัพธ์แบบนี้ได้
อืม ผมไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ใช่ผมทานปกติผมทานเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็นเนาะโอเคแล้วพออาการเหล่านี้มันหายไปรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ ถามว่ารู้สึกดีไหมกับตัวนี้รู้สึกดีมากๆครับ ก็อยากแนะนำจริงๆนะตัว VNU ตัวนี้ดีจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม